พลวัตการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี สังคม และสิ่งแวดล้อม กลายเป็นโลกดิจิทัล ส่งผลต่อการวางแผน และการกำหนดแนวทางในการพัฒนาประเทศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การสร้างความมั่นคง และการพัฒนาที่ยั่งยืน การศึกษาจึงต้องมีการออกแบบเพื่อเพิ่มความสามารถของมนุษย์ เพื่อให้การศึกษามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศ และเป็นนกลไกหลักในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทั้งนี้เพื่อการพัฒนาประเทศในระยะยาว แนวทางการพัฒนาการศึกษาไทย เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงประกอบไปด้วย แนวทางการดำเนินการที่สำคัญเพื่อก้าวสู่การสร้างสังคมแห่งปัญญา การเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ช่วยขับเคลื่อนให้เกิดผล ในการพัฒนาการศึกษาเรียนรู้ของไทย ในทางปฏิบัติอย่างยั่งยืนและสมดุล เป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง การวิจัยและพัฒนาทางการศึกษาจึงเป็นวิธีหนึ่งที่นำหลักการวิจัยและพัฒนามาใช้ทางการศึกษา เพื่อสร้างนวัตกรรมหรือประดิษฐกรรมทางการศึกษาที่สามารถเผยแพร่และนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการศึกษาไทย สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ในการนำนโยบายการศึกษาของชาติ ลงสู่การปฏิบัติได้มีการกำหนดนโยบาย การกำกับ ติดตาม และประเมินมาตรฐานการจัดการศึกษา และวิจัยด้านการอาชีวศึกษา อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับครู และผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ โดยมุ่งเพิ่มพูนขีดความสามารถของครูในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนั้นการเตรียมความพร้อมในการพัฒนากำลังคนรองรับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และการพัฒนาสมรรถนะกำลังคนอาชีวศึกษาให้มีมาตรฐานในระดับสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการที่เปิดทำการสอนในสถาบันการอาชีวศึกษาในทุกภูมิภาคของประเทศทั้ง ยี่สิบสาม แห่ง สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม เป็นหนึ่งในสถาบันการอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านวิชาชีพ และเทคโนโลยี มีความมุ่งมั่นในการดำเนินการจัดการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ ผลิต และพัฒนากำลังคน ให้เป็นเลิศด้านทักษะวิชาชีพ และเทคโนโลยีของจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีพื้นที่ครอบคลุมการให้บริการจัดการศึกษา ด้านอาชีวศึกษาใน ห้า จังหวัดได้แก่ จังหวัดสงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยมีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน เก้า สถานศึกษา ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี วิทยาลัยการอาชีพปัตตานี วิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตรและประมงปัตตานี วิทยาลัยเทคนิคยะลา วิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา และวิทยาลัยเทคนิคสตูล ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับปริญญาตรี หลักสูตรต่อเนื่อง สอง ปี จำนวน สิบเจ็ด สาขาวิชา ดังนี้ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี สาขาวิชา เทคโนโลยียานยนต์ สาขาวิชา เทคโนโลยีไฟฟ้า สาขาวิชา เทคโนโลยีก่อสร้าง วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี สาขาวิชา เทคโนโลยีอาหารและโภชนาการ สาขาวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตรและประมงปัตตานี สาขาวิชา เทคโนโลยีแปรรูปสัตว์น้ำ วิทยาลัยเทคนิคยะลา สาขาวิชา เทคโนโลยียานยนต์ สาขาวิชา เทคโนโลยีไฟฟ้า วิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา สาขาวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ สาขาวิชา เทคโนโลยีไฟฟ้า สาขาวิชา เทคโนโลยีการผลิต สาขาวิชา เทคโนโลยีพลังงาน สาขาวิชา เทคโนโลยียานยนต์ สาขาวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคสตูล สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์ สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ได้ขับเคลื่อน และพัฒนาการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพจึงได้พัฒนาระบบบริหารจัดการงานวิจัยให้มีประสิทธิภาพเพื่อพัฒนาส่งเสริมให้คณาจารย์และผู้ที่เกี่ยวข้องมีศักยภาพเพียงพอในการพัฒนากำลังคนที่มีฝีมือมีความสามารถในการแข่งขันทางด้านฝีมือในทุกระดับได้ การจัดประชุมวิชาการวิจัยและนวัตกรรมระดับชาติและระดับนานาชาติครั้งที่สองภายใต้หัวข้อนวัตกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม The Second National and International Conference on Research and Innovation of Institute of Vocational Education Southern Region three Innovation for Community and Society Development ในครั้งนี้จึงเป็นการตอบโจทย์การพัฒนาระบบบริหารจัดการงานวิจัยที่มีคุณภาพเพื่อยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาศักยภาพของกำลังคนอาชีวศึกษาให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพราะความสามารถในการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองของบุคคลทุกระดับย่อมเป็นผลดีทั้งต่อตัวบุคคลและความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในภาพรวมอันจะก่อให้เกิดประโยชน์และส่งผลต่อการพัฒนาทั้งมิติเศรษฐกิจการศึกษาและสังคมโดยรวมของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าเข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป